สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ด้วยนะครับ กลับมาพบกับอาจารย์เป็ดอีกแล้วนะครับ กับ English at Home นะครับ กับการสอนภาษาอังกฤษโดยใช้ภาษาไทยให้ทุกคนเข้าใจ แล้วภาษาอังกฤษจะไม่ยากต่อไปสำหรับทุกคนนะโอเค จากคราวที่แล้วนะครับ ที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วเกี่ยวกับเรื่อง subject แล้วก็ verb ใช่ไหมครับ ประธานแล้วก็กริยา วันนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่อง object object คืออะไรเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ Object ก็คือกรรมนะครับ คือผู้ถูกกระทำในประโยคนั้น คือส่วนที่มาขยายประโยคนั้นให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เช่นอาจารย์ยกอย่างว่า my friend buys a new book นะ เพื่อนของฉันซื้อหนังสือเล่มใหม่นะเจ้าหนังสือเล่มใหม่เล่มนี้ถูกเพื่อนของฉันซื้อนะ เป็นกรรมในประโยคนี้ เช่น I sleep at home ฉันนอนหลับอยู่ที่บ้านนะ at home ก็เป็นกรรมของประโยคนี้ เพื่อมาบอกให้รู้ว่าฉันนอนหลับอยู่ที่บ้านนะ โอเคนะสิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเรารู้ในวันนี้เกี่ยวกับเรื่อง object ก็คือ object pronoun เรามาดูกันเลยนะครับ Object pronoun คืออะไร Object pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่แทนคำนามแต่อยู่ในรูปของกรรมนะครับคำสรรพนามที่ทำหน้าที่แทนคำนามแต่อยู่ในรูปของกรรมนะครับ ถ้าประธานเป็น I เรามาดูกัน I you we they he she it ดูนะครับ ถ้าประธานเป็น I กรรมที่แทน I ก็คือ me นะ you กรรมที่แทน you ก็คือ you we ก็เป็น us นะครับ they ก็เป็น them t h e m them he เขาก็เป็น him she ก็เป็น her it ก็เป็น it นะช่องนี้เป็นประธาน ช่องนี้เป็นกรรมที่ใช้คู่กัน พวกเราดูนะครับ อาจารย์ด้วยตัวอย่าง ให้พวกเราเข้าใจCan you call me tonight ดูนะครับ คุณช่วยโทรหาฉันหน่อยได้ไหมคืนนี้ คุณสามารถโทรหาฉันหน่อยได้ไหมคืนนี้ อาจารย์ถามว่ากรรมในประโยคนี้คืออะไร I เอ้ยไม่ใช่ me พูดผิด me แทนใคร me ก็คือแทนตัวฉันผู้พูดนะครับ แต่เราไม่ใช้ว่า can you call I tonight นะ คุณโทรหาฉันหน่อยได้ไหมคืนนี้ เราใช้ me แทนเพื่อบอกใช้ในรูปของกรรมนะครับ แทน I นะอีกตัวอย่างหนึ่ง I will go to the mall. I will go to the mall with you นะฉันจะไป the mall กับคุณนะครับ อาจารย์ถามว่าประโยคนี้อะไรคือกรรมนะก็คือ you นะอะไรคือกรรมก็คือ you นะ you ก็คือคนที่เราพูดด้วยนะครับใช้กรรมในประโยคใช้เป็นกรรมในประโยคนี้ นะกรรมของ you ก็คือ you ดูนะครับ นะอีกตัวอย่างหนึ่งWe are going to we are going to Singapore next week ดูนะครับพวกเราจะไปสิงคโปร์ในสัปดาห์หน้าDo you want to go? Do you want to go with us? คุณต้องการจะไปกับพวกเราไหมอาจารย์ถามว่า us มาจากไหน อาจารย์ถามก่อนว่า do you want to go with us ประโยคนี้อะไรเป็นกรรม us ใช่ไหมครับเป็นกรรม นะ us ก็มาจาก we นั่นเองนะ ไอตัวผู้พูดมากกว่าหนึ่งคนเราใช้ we ใช่ไหมครับเป็นประธานแต่ถ้าพูดถึงกรรมปุ๊บเราก็ใช้ us แทน We are going to Singapore next week พวกเราจะไปสิงคโปร์ในสัปดาห์หน้า Do you want to go with us? นะ คุณต้องการจะไปกับพวกเราไหมนะพวกเรามากกว่าหนึ่งคนก็ใช้ us แทน พอเข้าใจที่อาจารย์พูดไหมครับโอเคนะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง Peter and Tom are in the office นะครับI want to meet them นะ Peter and Tom are in the office. I want to meet them นะอาจารย์ถามว่า them มาจากไหน them ก็มาจาก Peter and Tom นะครับแทน Peter and Tom สิ่งคนที่เราพูดด้วยมากกว่าหนึ่งคนนะคนที่เราพูดถึงมากกว่าหนึ่งคน นะ them Peter and Tom Peter and Tom อยู่ใน ออฟฟิศ I want to meet them ฉันต้องการจะพบพวกเขานะครับ them ก็คือพวกเขาเป็นกรรมในประโยคนี้ นะใช้ them ตอนไหน ใช้ them ในพูดถึงใช้ them ตอนที่เราพูดถึงคนที่เราพูดด้วยมากกว่าหนึ่งไม่ใช่ คนที่เราพูดถึงมากกว่าหนึ่งคนนะครับ นะไม่รวมตัวเรานะ ไม่รวมตัวเรา แต่ถ้ารวมตัวเราด้วยใช้ we นะ ถ้าไม่รวมตัวเราพูดถึงพวกเขามากกว่าหนึ่งคนใช้ them นะ โอเค โอเคป่ะครับ พอเข้าใจเปล่า ตัวอย่างคร่าวๆนะ อ้าว มาดูตัวอย่างที่เหลือ มาดูตัวอย่างที่เหลือกัน Jim is my best friend. Jim is my best friend ดูนะครับ Jim คือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน I love him so much ดูนะครับ ฉันรักเขามากนะ โอเค อาจารย์ถามว่า him คือใคร him ก็คือจิมนั่นเองนะ เราจะใช้ him ตอนไหน เราใช้ him ในตอนที่เราจะพูดถึง คนที่เราบุรุษประธานบุรุษที่สามคนเดียวที่เป็นเพศชาย นะครับ him ดูนะครับ Jim is my best friend. I love him so much นะ ฉันรักเขามาก ต่อไป เอาใหม่ เขียนผิดนะครับเอาใหม่ โอเค Sue is at the school นะครับ Sue อยู่ที่โรงเรียนนะ I need to meet her there นะ ฉันต้องการจะพบเธอที่นั่น นะ อาจารย์ถามว่า her คือใคร her ก็คือ Sue นั่นเอง นะครับ บุรุษที่สามเป็นเพศหญิง เราพูดถึงบุรุษที่สามเป็นเพศหญิง กรรมของมันก็คือ her Sue is at the school. Sue อยู่ที่โรงเรียน I need to meet her there. ดูนะครับ ฉันต้องการจะพบเธอที่นั่น พอเข้าใจที่อาจารย์พูดไหมครับ นะ ถ้าเราจะพูดถึงผู้หญิงคนเดียวนะครับ ก็พูดใช้ her แทนเป็นกรรมI need to meet her อาจารย์ถามว่าประโยคนี้อะไรเป็นกรรม ก็คือ her นะ ก็คือ Sue Sue ก็ her ก็พูดถึง Sue นะ เป็นกรรม อีกอันหนึ่ง My dog is very friendly นะ หมาของฉันเป็นมิตรอย่างมากนะ I love it a lot ดูนะครับ ฉันรักมันมาก ไอ้ it ตัวเนี้ยแทนใครนะ ก็คือแทนมันนั่นเอง แทนหมาตัวนี้นะ ถ้าเราจะพูดถึงของชิ้นเดียวตัวเดียวสิ่งเดียวอันเดียว ในรูปของกรรมเราใช้ it แทน ดูนะครับ แต่ประธานก็พวกเราก็ดูอีกทีนึงว่าเป็นสิ่งของหรือว่าเป็นสัตว์สิ่งเดียวตัวเดียวอันเดียวชิ้นเดียวนะ My dog is very friendly. I love it a lot. ดูนะครับ หมาของฉันมันเป็นมิตรมาก ฉันรักมันมาก พอเข้าใจไหมครับ นะ ประธานเป็น I ใช้ me ประธานเป็น you กรรมก็คือ you ประธานเป็น we ใช้ us ประธานเป็น them ใช้ ประธานเป็น they ใช้ them ประธานเป็น he ใช้ him ประธานเป็น she กรรมใช้ her ประธานเป็น it ใช้ it นี่ก็คือ object pronoun สำหรับวันนี้ที่อาจารย์อยากให้พวกเราลองไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องด้วยในการพูดสนทนาในการแต่งประโยคอะไรอย่างนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้อาจารย์ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจเกี่ยวกับ object pronoun แล้วก็ object นะครับในที่อาจารย์บอกพวกเราวันนี้ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์มาพูดเรื่องอะไรอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันคราวหน้า โอเคป่ะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการเรียนในครั้งนี้นะครับ โอเค